Bitch 나는
ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมนี้ก็ผม Little Bear นะครับ ก็อัดไปแล้วครั้งหนึ่งนะ คือแบบว่ายังไงท่านผู้ชมคืออัดไปแล้วนะครับ มันบินหายไปเลยท่านผู้ชม มันสลบหรืออะไรผมไม่รู้นะสลับจากกิฟฟินดันนะฮะมันสลบหรืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคือแบบมันก็บินหายไปเลยผมก็เลยได้อัดใหม่เนี่ย นะฮะ เดี๋ยว นี่ก็ใส่เป็นเทคแล้วนะครับผมมีหลังคาเทคแล้วนะลืมปิดก๊อตนะฮะตอนลงถ้ำ ตอนลงดันนะฮะผมเซฟไว้ตอนลงดันไง โอเคนะฮะดันใหม่ก็จะมาดันใหม่มาแล้วนะครับผมรู้แต่ว่าเป็นบอส RJ นะท่านผู้ชม โอเค เป็นบอสที่โหดเอาเรื่องอยู่นะ นี่ โหดมากนะครับบอสนี้ บอสที่โหดที่สุดแล้วมั้ง ลองมาจากโดโด้นะโดโด้ก็โหดนะครับ ทีเดียวแตกเลยนะท่านผู้ชมถ้ามัน stun เราอะ โอเค เราก็จะมาสร้างกรงนะฮะกรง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  กรง กรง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 นะฮะ โอเคสร้างทับเสาแม่หมดเลย เสือกสร้างไม่ได้อีก อะไรวะ ตรงไม่ตรงช่างมัน ตรงไม่ตรงช่างมันนะครับผม ไม่สนใจละ คือตอนแรกจะจับได้แล้วตอนแรกมี kibble 5 อันผมก็เลยไปทำมาอีกนะฮะ โอเค โอเค โอเคโอเค ไอดอนเอามันไปเก็บตรงอื่นดีกว่านะครับเอาไว้เก็บตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวอีกกิฟฟินมันจะตีมันนะไม่กิฟฟินบอกว่า นั่นแหละกิฟฟอนกิฟฟินช่างมันนะผม โอ้ย ตรงนี้มันก็ขึ้นได้นะท่านผู้ชมขอบินขึ้นแล้วกัน นี่ไฮเทคปะล่ะ นะฮะ คือโอ้เสียดายว่ะอัดตอนแรกมันไม่ได้อะท่านผู้ชม คือ โอ้ยไม่อยากพูดแล้วกัน อัดไป9 นาทีมันไม่ได้มันคือแบบมันบินไปทางนู้นแล้วอะทางป่าเลสแล้วนะครับแต่มันก็บินหายไปเลย ช่างมัน เอาใหม่แล้วกันนะครับผม บินเร็วมากนะอีตัวนี้ โอ้ย เอาไม่โดน กูยิงแรงกูวะเนี่ย ตัวแดงแก่เลยนะครับท่านผู้ชม ยิงมา เอามียา10ในตัวอยู่นี่ว่ะ โอ้ยเข้ามาทางนี้ดิ เข้ามาในประตู ประตูอ่ะ draw door this is a door ทางนี้ มันบินเร็วเกินไปนะผู้ชมผมคิดว่ามันบินเร็วเกินไปนะ เนี่ยอุ้ยแตกเลย ปิดประตู ติดแล้วมึงเป็นไงล่ะครับ ไม่หนีแล้วท่านผู้ชมยิงสบายแล้วนะครับผม ป้าบก็ให้ป้าบก็ให้ไม่หนีแล้วนะลูก อย่าออกได้เถอะจริง เฮ้ยทำไมผมทำกว้างจังวะเกือบออกได้อะ นี่ตัวแดงแป๊ดเลยผมทำสีไว้ในเซิร์ฟออนไลน์นะตัวนี้เป็นลูกรักผมเลย ติดเสา ทำกรงพ่อทำไมลูก นี่ยัดเข้าหน้าไปเม็ดหนึ่ง นึกว่าออกได้เมื่อกี้มัน save ทำไม เผื่อหลุดนะครับ <laughs> มาเลย save ไว้เองนะครับผม นี่ทำไมหรอทำไมหรอค่าสรุปเท่าไหร่แล้ววะ 20,000แล้วนะครับผม บินโคตรเร็วเลยท่านผู้ชม speed มันอยู่ที่200กว่านะสำหรับตัวนี้ จับใหม่ไม่รู้ว่าจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับตัวผู้ด้วย เอาออกได้ อู้อีกแล้วหรอ โอ้ย อหย่างวะ มันไปตีอันนั้นผมอะ อะไรของมึงวะเนี่ย เสือกออกได้อีกเอ้าแล้วไปตีกงกูอีกเอ้าอะไรของมันวะ เอ้า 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 เนี่ยอุปสรรคมันคือการบินเร็วนะครับผม เอ้า อีกกิฟฟิน ลงมานี่ โอ้ตายแล้ว มันตีผมมันตีกรงผมใหญ่เลยว่ะท่านผู้ชมผมต้องเปิดประตูสองด้านละไม่รู้ว่าจะเข้าทางไหน โอ้ยอะไรของมันวะเนี่ย โอเคตอนนี้มันตามผมแล้วนะครับ ผมจะถอยออกมาแล้วก็วิ่งเข้ากรงเลยนะครับผม ตามมาสิเอา โอ้ยยุ่งยากจังวะจับมึงเนี่ย เอ้า เข้ามาในกรง โอ้ยหงุดหงิดแล้วนะ หงุดหงิดแล้วนะ มึงเข้ามา เข้ามาในกรงเนี่ย เมื่อกี้มึงจะออกทำไมวะ <laughs> โอ้ยหัวร้อน ทีนี้ผมไม่อยากยิงให้มันบินนะครับมันบินเร็วมากตอนมันบินหนีอ่ะ มันเข้ามาเถอะ นี่เข้ามา ผมบินเข้ามา โอ้ยเร็วเกินมึงเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวแฟดหรือไงวะ ผมเป็น up speed มันเร็วเลย หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว หนีแล้วท่านผู้ชมหนีแล้ว อย่าออกได้ก็พอนะครับอย่าออกป่องนั้นมันออกบ่ได้ มึงอย่าประพฤติอย่าประพฤติออกป่องนั้นเชียวนะอีหนู อีหนูอย่าประพฤติออกป่องนั้นนะหนูนะ อย่าประพฤติ อย่าแสดง อย่าแสดง อุ้ยป่องมันใหญ่อะกลัวมันออก เรียบร้อยครับก็สรุปแล้วนะครับ อะไรครับเนี่ยโอ้ย คูณ15ครับผม เอาไปหนึ่งเอาไป2อันก่อน เปลืองนะฮะ โอ้ เสียว เสียวจังเลยตอนนี้อันเมื่อกี้มียา10ติดอยู่นะครับผมไม่รู้ว่าบั๊กหรือเปล่านะแต่ก็ช่างมันเถอะผมไม่เอายา10นะครับ จะเป็นคูณ15แทนนะเราเรียกนกก่อนนะครับผม เปิดทำไมวะเนี่ยปิดดิ เดี๋ยวหาว่าโกงอีก มาบินมาลูก นี่บินมาแล้วนะครับผม ไม่ยิ่งกว่าจรวดครับน้องๆ จับมึงยากจับมึงเย็นมากเลยอีกิฟฟิน ค่าอาหารแมงเสือก โอ้10,000เวล500ไม่บวกเวลนะครับผมสำหรับจับนะไม่บวกเวลอะไรทั้งสิ้นนะครับผมนอกจากตัวป่านะ ไม่เป็นไรผมมีโปรตีนดัดยัดอยู่นะครับ สุดยอดไปเลยนะครับผม เมื่อกี้ออกได้วะป่องมันทำป่องมาใหญ่เกิน ไม่ทำไม่ได้จริงนะครับผมมันบินเร็วมากอ่ะ เร็วจัดๆนะฮะเราขอไปนอนก่อนเตียงกูอยู่ไหนวะ อ๋อเตียงหายเนาะ นี่ไง sleep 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 นอนนะครับผม ตื่นมาตอนตี 5 ป่านะฮะแล้วก็นอนอีกครั้งหนึ่ง อ่ะเพิ่มไปเลย เพื่อมันจะได้นอนได้นะครับ ถ้าเราเพิ่มไปนะ มันจะลดครึ่งหนึ่งนะ แล้วก็ตื่นมาในเช้าที่สดใส เอายังไม่เช้าเหรอ โอ้โห รอ cooldown อีกกี่โมงกี่ยาม ตี 3นะครับผมในเกม อย่างวะ อ๋อ กิฟฟี่มันหิวแล้ว เฮ้ย มันดีว่ะท่านผู้ชม มันเวลาเรานอนใช่ปะแล้วมันกิฟฟี่มันจะหิวไวอ่ะ นี่ถือว่าดี ถือว่าดี ผมเปิดอันนี้ก่อนนะครับ night mode โอเค ได้ไหม ได้ไหม จะได้หรือเปล่านะฮะ โอเค แล้วก็ไปชมกันเลยใจแปะ เดี๋ยว ได้หรือเปล่านะฮะ อยากเปลี่ยนสีนั้นมากเลย ไม่ชอบสีแดงอะไร ขึ้นช้ามากๆนะฮะผม มันมีเตียงซ้อนอยู่นะ ผมคิดว่ามันน่าจะนอนได้สิ โอ้ ต้องรอ cooldown อีกให้ตายเถอะ อ๋อ ชิบหายแล้ว น่าจะอันเดียวติดนะครับผม คิดว่านะฮะ 42% ว่ะท่านผู้ชม โอเคนะฮะ ผมก็จะตัดมาตอนมันหิวเลยนะฮะผม ตอนที่กำลังหลอดขาวกำลังจะเต็มนะครับผม โอเค โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ได้กิฟฟินมาแล้วเนาะ โอเค ตื่นมาเมื่อกี้นะฮะ ก็ยืนเฝ้าก็ใช้ God Mode รีเอานะท่านผู้ชม เพราะว่ามันนานอะ ผมก็เลยใช้ God Mode ทำเป็นคูณ 400% นะฮะ โอเค นี่เรียบร้อยนะครับผม โอเค แล้วก็ใส่ปลอกคอมันเลย อย่างเท่โอเคนะฮะ แล้วก็จะกลับบ้านเลยเนาะ คลิปนี้มีอะไรมากนะฮะ หล่อจัดนะครับ ตัวหนึ่งก็น่าจะจับอีกนะ ถ้า amber พอนะ ตัวหนึ่งมันเลเวล 105 นะครับ ใช้ amber อยู่ที่เท่าไหร่วะ นั่นสิเท่าไหร่วะ ใช้อยู่ที่ประมาณ 140 กว่านะฮะ แต่ก็ไม่น่าจะจับหรอก หรือว่าจะจับดีวะ ช่างมันเถอะ <laughs> ช่างมันเถอะนะฮะ นี่ได้ตัวถางป่าแล้ว โอเค คลิปนี้ก็น่าจะนานมามากพอแล้วนะฮะ หลังคาเทค โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจเล็กน้อยให้ผมด้วยนะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อีกอย่างนะครับ คลิปที่ผมลบไป 3 คลิปก็คือมันติดลิขสิทธิ์ทั้ง 3 คลิปเลยนะครับ ติดลิขสิทธิ์จาก intro ผมนะท่านผู้ชม ผมก็เลยสั่งเขาเปลี่ยนเพลงให้แล้วนะฮะผม ตอนนี้ก็ใช้ intro ที่ผมเอาเพลงมาทำเองนะครับผม โอเค ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ